สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันแล้วสำหรับตอนที่6นะคะ ตอนที่6วันนี้ก็จะมานวด ท่านอนตะแคงค่ะ แล้วเราก็ให้ผู้ถูกนวดนะคะ นอนตะแคงในท่านี้ค่ะนะคะ นอนตะแคงนี่ท่านอนตะแคง ก็คือเราจะต้องจัดขาของเขาให้ถูกต้องด้วยก็คือตรงนี้ให้เขาเหยียดขาตรงนะคะ ส่วนอันนี้ให้งอขา พับขาเป็นเลข4แบบนี้ค่ะนะถ้าปกติมันจะตรงอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็งอให้เขา งออย่างนี้นะคะ นี่คือท่าผู้ถูกนวดที่ถูกต้องส่วนแขนเขาก็ให้เขา <laughs> วางอย่างนี้นะคะ นี่คือท่านวด นอนตะแคงค่ะ เราก็จะเริ่มจากการที่เรานวดนะคะ เส้นหลังเลยค่ะ ไล่มานะคะ แนวเส้นหลัง จนมาถึงก้น มาถึงกลางหลังตรงนี้นะคะ เส้นที่1ค่ะนะ นวดเส้นที่1โดยเราทำมือแบบนี้นะคะ นี่ทำมือประกบกันอย่างนี้ค่ะ นะเราก็นวดตามแนวเส้นหลังมา แล้วเราก็มาลงที่ขานะคะ ลงที่ขาแล้วก็ไปนวดที่นี่นะคะ อันนี้เราจะกล่าวถึงเส้นทางของการนวดให้ฟังคร่าวๆก่อนนะคะ เพื่อว่าผู้เรียนนะคะจะได้นำไป ปฏิบัติใช้อย่างถูกต้องด้วยนะคะ แล้วท่าทางการนั่ง ของผู้ให้บริการก็คือหมอนะคะ จะต้องนั่งให้ถูกท่าด้วยนะคะ อันนี้เป็นท่าของคนป่วยนะคะ ก็นอนให้ถูกท่า แล้วถ้าหมอก็นั่งท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะสอนการวางมือนะคะ วางมือก็บอกแล้วว่าให้วางมืออย่างนี้ค่ะทำพร้อมกันค่ะ วางมือแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มต้นจุดแรกกันก่อน นะคะ ก็คือเส้นหลังค่ะ นะเส้นหลัง เราก็กดจุดที่เมื่อสักครู่นี้แนะนำข้างบนต้นสุดเลยนะคะ นี่ค่ะ เรากำหนดจุด เดี๋ยวขอเลื่อนนิดนึงนะคะ ขอทุนสนับสนุนด้วยนะคะสำหรับคนที่ สนใจจะเรียนรู้ <laughs> ขาตั้ง <laughs> มันหมุนควงเลยอ่ะนะโอเคได้แล้ว <laughs> ของงบประมาณในการซื้อขาตั้งกล้องด้วยนะคะ โอเคค่ะ ใครส่งมาให้ก็ได้นะคะ บ้านเลขที่166ค่ะ วชิรธรรมสาธิต57นะคะ ถนนสุขุมวิท 101/1 แขวงบางจากเขตพระโขนงกรุงเทพมหานคร 10260 นะคะ ยังไงส่งมาให้ที่บ้านหน่อยค่ะ จะได้มีขาตั้งกล้องดีๆให้กับทุกคนนะคะ ท่าแรกนะคะ เรานั่งกดจุดตรงนี้นะคะ วางมืออย่างนี้ค่ะ นวดหลังนะคะท่านวดหลัง
ไม่เจ็บ
เลื่อนจุดไปเรื่อยๆนะคะเราก็นับ1ถึง10ด้วยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะเลื่อนจุดลงมาค่ะ1 2 3 4 5 6โยกตัวไปข้างหน้าด้วยนะคะ โยกตัวไปข้างหน้าด้วยนอนดีๆค่ะนอนผิดท่าแล้วค่ะ นอนอย่างนี้ค่ะขาตึงค่ะ แล้วมือก็ไว้อย่างนี้นะคะนี่เราต้องจัดท่าผู้ถูกนวดให้ถูกต้องด้วยนะคะ จะหลุดหรือเปล่าตามท่านอนดีๆสิโอ้ยหุ่นตัวนี้รู้สึกว่าเจ็บ ฮะเจ็บเป็นจักรจี้ เอาใหม่ถ้างั้นจะนวดให้เต็มที่จะได้ไม่จักรจี้ นอนดีๆนอนดีๆสิจะนวดให้เต็มที่แล้ว1 2 3 4นะ
เบาๆหน่อยก็ได้นะ
อ้าว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวหันไปไหนล่ะคะเนี่ยกล้องเนี่ยโอ้ยเป็นใจมากเลยค่ะกล้องนะ มันหมุนนะทำไงดีอะ
ไม่รู้
นอนไปดีนอนไป เอ๊ะทำไมคลิปนี้มันจะไปรอดไหมเนี่ยตอนที่6เนี่ย
อืม
ตอนที่6มันไม่รอดอะค่ะ ต้องเริ่มต้นใหม่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
วางตรงไหนดีอะ
ไม่รู
นวดหลังมันก็ต้องให้เห็นแนวเส้นหลังนะถูกแล้วแต่ว่าหม้อต้องนั่งไง
้ ไม่รู
นอนดีๆเอา เนี่ยค่ะตามแนวเส้นหลังเนี่ยนวดลงมาดูวางมือให้ถูกนะคะ แล้วก็เลื่อนจุดมามันมือเรามันก็จะมาตามแนวเส้นอยู่แล้วนะคะถ้าเราเลื่อนจุดแค่เลื่อนจุดเองค่ะ เนี่ยเรา นี่เข้าไปอย่างนี้ค่ะ
ประสาทไขสันหลังเส้นที่สองต้องบอกเขาอย่างนั้น
ประสาทไขสันหลังเส้นที่2นะคะ วางเส้น จุดอันนี้จุดลักยิ้มแก้มก้นสลักเพชรนะคะตรงนี้
โอ้ยจักรจี้
เอา ใหม่ พอดีนวด เด็กน้อยนะคะก็เลย ข้างนี้เราใช้มือซ้ายนะคะมือซ้ายวางจุดค่ะ แล้วมือขวากดทับนะคะ มือซ้ายวางจุดมือขวากดทับค่ะ มือซ้ายวางจุดมือขวากดทับค่ะ นะคะ มือซ้ายวางจุดมือขวากดทับค่ะฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานค่ะในการที่จะผลิตท่าทางการนวดครั้งต่อไปถ้าเกิดว่าไม่ดีเอ้า โอ้ ทำไม เอ้า ก็นึกว่าหมดเวลาแล้ว มองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย โอเคค่ะแนวขาเราก็ มือซ้ายกดทับนะคะ มือซ้ายกดทับแล้วมือซ้ายวางจุดค่ะมือขวากดทับลงไปนะคะแล้วก็เลื่อนไปนะคะ3จุดเหมือนกันค่ะเนี่ย โคนขานะคะแล้วก็มาที่น่องค่ะ น่องก็ กำท่ากำแบบนี้นะคะแล้วก็ ให้นิ้วโป้งไขว้ชนกันนะคะก็สัก จุดเหมือนกันค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ นี่เห็นไหมคะ จนมาถึงตรงนี้ปลายเท้าแล้วเราก็มากดฝ่าเท้าด้วยนะคะ ฝ่าเท้าแล้วก็ กดตรงนี้ด้วยค่ะ ฝ่าเท้านะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ กดมานะคะแล้วเราก็ทวนอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็จะมาถึงปลายเท้านะคะวางซ้าย วางจุดนะคะมือขวากดทับแบบนี้นะคะ อันนี้กดข้างเดียวนะคะ แต่จริงๆต้องกด2มือนะคะเข้าไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็เลื่อนจุดนะคะ แบบนี้นะคะ3จุดค่ะนับ1ถึง10ไว้ในใจนะคะแล้วก็ค่อยเลื่อนจุดค่ะ แล้วก็มาที่น่องนะคะที่น่องกดอย่างนี้นะคะที่น่อง กดให้นิ้วโป้งชนกันนะคะกำท่ากำข้างบนอยู่อย่างนี้แล้วก็เลื่อนจุดค่ะ เลื่อนจุดนะคะ อีกท่าหนึ่งก็ เอามือซ้ายกด มือขวาวางทับเหมือนกันนะคะ แล้วก็มากดตรงนี้ค่ะ กดตรงนี้ดันไปนะคะดันไป นี่กดอย่างนี้นะคะดันไปข้างหน้าค่ะ นี่3จุดเหมือนกันค่ะเราค่อยมากดตรงนี้นะคะ3จุดเหมือนกันค่ะไล่ลงมาจนถึง ปลายเท้านะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เชิญชวนทุกคนนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะรู้รายละเอียดท่าทางการนวดที่ถูกต้องและได้มาตรฐานนะคะทางสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพเรา ก็ ทำคลิปขึ้นมานะคะด้วยตัวเองค่ะนะไม่ได้ มีทีมงานอะไรนะคะเราก็ทำขึ้นมาเพื่อเชิญชวนให้คนที่ สนใจจะเรียนรู้การนวดไทยไว้ดูแลสุขภาพ ตนเองที่บ้านนะคะก็สามารถนำคลิปวิดีโอ สั้นๆนะคะ เพื่อปฏิบัติตามนะคะตามแนวเส้นนี้ถ้ามี ท่าไหนที่ยังไม่เข้าใจนะคะที่ยังทำไม่ได้นะคะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะคะ เราก็จะ ทำท่านั้นให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ